I am Living with an Otaku NEET Kunoichi เตรียมฉาย 4 มกราคม 2025 เรื่องราวของซุคอเซอร์พนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาที่ถูกปีศาจโจมตีในคืนหนึ่ง และถูกช่วยไว้โดยสาวอัจฉริยะอย่างชัยสุริคุโนอิชิแต่ทว่าในเวลาว่างนั้นชัยสุริกลับกลายเป็น Otaku ผู้เกียจคร้านใช้ชีวิตแบบ NEET คนที่ไม่ทำงานหรือเรียน สุดท้ายซูคอเซอร์กับชัยสุรีต้องมาอาศัยอยู่ร่วมกันโดยซูคอเซอร์ใช้ทักษะงานบ้านมาคอยดูแลเอาใจใส่ชัยสุรีในขณะที่เธอยังคงทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดปกป้องเขาจากภัยร้าย